ค่ะ สวัสดีค่ะ ทางร้านของวอเจริญแทรกเตอร์นะคะ ก็ มารีวิวตัวคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ทั้งสอง สเปคนะคะ ตัว ดี ที กับตัว เอส พี ค่ะ ราคาก็คู่พี่คู่น้องนะคะ เช้าวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ คันแรกค่ะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ เสาหลังคาเขาเป็นแบบกลมนะคะ เป็นตัว ดี ที คันนี้รถไล่มาแท้ๆนะคะ อ่า เรามาเก็บบอดี้เพื่อความสวยงามค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคันเลยนะคะ ว่ารถไล่มาสวยๆค่ะ มีตัวลากสาลี่มาให้ค่ะ แขนกลาง แขนซ้าย แขนขวา อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ โซ่ข้างตามเดิมค่ะ ไฟท้าย ตคสี่ห้าห้าศูนย์ อุดรธานีค่ะ ยางหลัง ฝั่งซ้าย กับยางคู่หน้าจากเจ้าของเดิมที่เปลี่ยนมาใหม่นะคะ ที่เปลี่ยนมาเพิ่งเปลี่ยนมาสภาพเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนยางหลังฝั่งขวาทางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มันก็จะเป็นยางสวยสี่เส้นเนาะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสน หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สลักคู่หน้าก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ชุดไฟตาหน้าใส่ให้ใหม่นะคะ สามหก ดี ที หน้าหลังค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดี เกียร์ดี คลัตช์เดิมค่ะ ระบบเครื่องก็เครื่องเดิมนะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ ถัดมาค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ เสาหลังคาแบบเหลี่ยมแล้วนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห่างกันหมื่นเดียวค่ะ สลักท้ายนี่ใส่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่ คันนี้ตจสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง อุดรธานีค่ะ ยางคู่หน้า กับยางหลังฝั่งซ้ายเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาค่ะ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางฝั่งขวาทางเราเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งเส้นนะคะ สเปคยางนี้จะเหมือนกันกับคันตัว ดี ที เลยนะคะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยทั้งสองคันนะคะ รถไปแบบสภาพพร้อมใช้ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ ตัว ดี ที เครื่องแน่นๆค่ะ ชุดไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยวพวกแตรค่ะ ลูกหมากลูกปืนดูแลทำให้เรียบร้อยนะคะ เอารถไปแบบพร้อมใช้ค่ะ สวยๆค่ะ ตัว ดี ที แน่นๆแบบนี้หายากนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะสำหรับ สามหก คันนี้ แอดไลน์มาคุยกับแม่ค้าโดยตรงเลยก็ได้นะคะ หากท่านไหน จะมาดูที่หน้าร้านค่ะ หรือว่าจะจบที่ออนไลน์เนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบนะคะ ตัวเกียร์ของ อ่า ตัว ดี ที เกียร์จะอยู่ข้างเบาะนะคะ เกียร์จะอยู่ข้างเบาะค่ะ แล้วก็มีพวกเต่าพวกกระต่าย ระบบเกียร์มันก็จะช้ากว่าตัว เอส ที นะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่แบบว่าอยากได้สเปครถสวยๆค่ะ คันนี้ถือว่าสเปคมาแบบสวยมากๆค่ะ ก่อนที่เราจะมาเก็บสีนะคะ เดี๋ยวไปดูพวกระบบหม้อน้ำ พวกระบบไอเครื่องกันค่ะ พวกชุดโฟวิน ทางเราก็ ดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ เนี่ยค่ะ เกียร์เขาจะอยู่ข้างเบาะนะคะ มีเดินหน้ามีถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังเนาะค่ะ เต่ากระต่ายเกียร์ว่างค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะคะ แกน พี ดี โอ ก็ยังเต็มอยู่นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว อ่า L สามหกศูนย์แปด ดี ที สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวทางเรามีฟรีท่อไอเสียให้นะคะ ส่วนลูกค้าจะเลือกเป็นท่อสีขาวธรรมดาหรือท่อสแตนเลสก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเอานะคะ <laughs> ค่ะ มาต่อกันที่ สามหก ตัว เอส พี ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นท่อสแตนเลสลั่นทุ่งนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ สเปคยางก็เหมือนกันค่ะ อันนี้น่าจะถูกใจวัยรุ่นนะคะทางเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.นะคะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ค่ะ แต่ว่ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะค่ะ จบหน้าร้านจบออนไลน์ก็ต้องวางมัดจำนะคะ แล้วก็ทำสัญญาจองให้ แต่ว่าถ้าจะแค่เข้ามาดูรถจะไม่มีร้านไหนเรียกเงินวางมัดจำก่อนนะคะ ถ้าแค่เข้ามาดูรถเนาะ พวกนั้นจะเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะคะ ที่ตามเพจต่างๆ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ปลอมต่างๆนะคะค่ะ เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงเนาะ เมื่อกี้เสียงอาจจะไม่ชัดเนาะ หากจะจบออนไลน์หรือว่าจบหน้าร้านก็ต้องวางเงินมัดจำนะคะ หากจะเข้ามาแค่ดูรถค่ะ จะค่ะ ไม่ต้องวางมัดจำนะคะ ถ้าจะแค่เข้ามาดูรถ คือเข้ามาดูได้ฟรีเลยนะคะ ไม่มีค่าวางจองอะไรต่างๆนะ เพราะว่ามันจะมี เฟซบุ๊ก ปลอม เพจปลอมค่ะ ที่เขาอ้างอิงร้านค้าต่างๆนะคะ เพื่อที่จะหลอก อ่า กินเงินมัดจำเนาะ คันนี้ก็ราคารถเขาก็จะแตกต่าง จากร้านที่ขายจริงอยู่แล้วนะคะ พวก สามสิบหก แรง ตัว ดี ที ตัว เอส พี ราคาค่าเฉลี่ย ก็บางร้านก็อาจจะถูกกว่าแม่ค้า แต่ว่าสเปครถอาจจะไม่ได้สวยกว่า หรืออาจจะสวย แต่ว่าราคาบวกลบไม่เกิน อ่า ร้านละ สองถึงสามหมื่น บาทนะคะ หรือราคามันจะไม่ทิ้งกันเป็นแสนสองแสนแน่ๆนะคะ เห็นเพจปลอมเขาไปลงขายอยู่ที่แสนกว่าบาท อันนั้นอย่าหลงเชื่อนะคะ คุณจะเสียใจทีหลังเนาะ ระบบหม้อน้ำปกติดีค่ะ ซื้อขายผ่านช่อง YouTube ของแม่ค้าปลอดภัยอุ่นใจหายห่วงนะคะ แอดไลน์มาคุยกับแม่ค้าได้ค่ะ พวกชุดโฟวินก็ปกติดีนะคะ เดี๋ยวหมุนโฟให้ดูค่ะ ค่ะ เพลาปั่นทำงานปกตินะคะ ส่วนเกียร์ของตัว เอส พี เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะคะ เขาเรียกเกียร์แบบ shuttle เนาะ ค่ะ พวกเต่ากระต่ายก็อยู่ด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ L สามหกศูนย์แปด ทั้งสองคันไม่ว่าจะเป็นตัว ดี ที หรือตัว เอส พี ค่ะ สองหกเก้า กับ สองเจ็ดเก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ กับสวัสดีค่ะ